เรื่องของการเคลมจากทางฝั่งโน้นเนี่ยมีมาอย่างต่อเนื่องเรื่องการปล่อย fake news ก็มีต่อเนื่องนะครับ <laughs> ล่าสุดเนี่ยอยากให้ดูประเด็นนี้หน่อยนะฮะจำคนนี้ได้ไหมนะครับท่านพลตรีณัฐศรีอินทร์ท่านรองแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยท่านเป็นหนึ่งในคนที่มีบทบาทสำคัญช่วงหนึ่งก็เป็นคนเข้าไปเจรจาในเวทีช่วงแรกๆด้วยท่านก็เจรจาแล้วก็สำเร็จในช่วงแรกมาตลอด
อืม ครับ คือสาเหตุเนี่ยเนื่องจากท่านพูดเขมรได้
อ่าคนสุรินทร์
แล้วก็แล้วก็อยู่ในพื้นที่มาตลอดเนี่ยก็จะรู้ว่าฝั่งนั้นเป็นใครฝั่งเรายังไงก็จะต่อรองผ่านท่าน
ครับ ใช่ เป็นคนพื้นที่มาตลอดพูดได้คล่องทั้งไทยและเขมรปรากฏล่าสุดเขมรเขาเลยเคลมเลยเขาบอก นี่แหละคือคนของเรา นี่คือคนจากพระตะบองฮะ
โอ้
นี่ฮะคุณผู้ชมเขามาอีกแล้วฮะเราก็งงเต็กเลยฮะเพจชุมชนคนสุรินทร์เนี่ยล่าสุดก็บอกมาอีกแล้วนะ fake news นะจากทางกัมพูชานะเขาบอกตอนนี้ชาวโซเชียลเขมรเขาอ้างเลยนะบอกพลตรีณัฐศรีอินทร์หรือว่ารองณัฐรองแม่ทัพภาคที่สองของเราเนี่ยนี่คือเขมรแท้ๆ โดยในโพสต์ดังกล่าวก็พยายามจะบอกว่ารองณัฐจริงๆแล้วคนนี้แหละ ชาวเขมรต้นกำเนิดมาจากจังหวัดพระตะบองถึงกับโอ้ยบอกข้อมูลย้อนหลังบอกว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เดินทางไปทำงานที่ประเทศไทยทำให้เจ้านายที่มีอาชีพขายเนื้อวัวยอมให้ทำงานและก็เรียนไปด้วยในขณะเดียวกันจนเจ้าตัวสามารถจบปริญญาตรีได้ที่นั่นรับราชการแล้วก็พาพ่อแม่ไปอยู่ที่ไทยหมดเลยนะครับแล้วก็อ้างว่าเป็นคนแปลภาษาเขมรระหว่างการเจรจาให้ทหารไทยทราบสถานการณ์ ถึงขั้นอ้างคำทำนายด้วยนะ อาจได้เป็นแม่ทัพภาคที่สอง แทนพลโทบุสินทร์พาดกลางที่กำลังจะเกษียณเร็วๆนี้ซึ่งอันนี้ท่านก็เป็นตัวเต็งแหละอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงแต่ว่าสิ่งที่เขาพยายามจะปั่นเนี่ย คือเขาบอกว่าต้นกำเนิดมาจากจังหวัดพระตะบองเป็นคนเขมรโดยกำเนิดว่าอย่างนั้น มันไม่ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับคือที่เขาปั่นทั้งหมดทั้งมวลนี้คือถูกเรื่องเดียวก็คือท่านพูดเขมรได้นะครับพูดไทยกับเขมรได้เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นชาวอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เพราะฉะนั้นจะไปเคลมบอกว่าโอ้ท่านรองณัฐกำเนิดที่พระตะบองอะไรอย่างเงี้ยยังไง <laughs> มาเป็นให้ศึกให้เขมรเงี้ยเหรอ
เออ
อ่ะนี่ก็อีก fake news นะฮะแต่ว่าท่านเนี่ยเป็นหนึ่งในสามตัวเต็งที่จะขึ้นแทนท่าน
ครับ ครับ
แม่ทัพกุ้ง
แต่แต่ตามตามกระแสก็อาจจะโอกาสน้อยหน่อย
อืม อืม
ด้วยความที่ท่านเนี่ยอายุราชการและท่านอยู่รุ่น ยี่สิบเจ็ดนะครับอีกสองท่านเนี่ยเป็นรุ่น
ครับ
ยี่สิบหก ก็อาจจะอาจจะก็ยังมีโอกาสอยู่ละนะถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าแต่ถ้าดูตามรุ่นแล้วเนี่ยก็อาจจะ
อืม
มีโอกาสน้อยกว่าคนอื่นซะหน่อยนะฮะ